I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ ไอ ที Corner ค่ะ กับเรื่องราวหลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการกันต่อเลยค่ะ
เทคโนโลยีแว่นสามมิติ กลายเป็นเรื่องปกติของการรับชมภาพสามมิติบนหน้าจอทีวีในปัจจุบัน ซึ่งมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่ถ่ายทำในแบบสามมิติ และในการรับชมจะต้องรับชมผ่านแว่นตาสามมิติเท่านั้น แต่จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีคอนแทคเลนส์ที่ฉายภาพเข้าสู่ดวงตาเรา โดยทำงานคู่กับแว่นตาสามมิติ โดยคอนแทคเลนส์จะทำหน้าที่ในการเป็นตัวรับภาพบนกระจกตาของเรา เมื่อเราใส่คอนแทคเลนส์นี้ ก็จะทำงานคู่กับแว่นตาสามมิติที่ built-in หน้าจอแบบโปร่งใสในตัวเลนส์ ซึ่งการรับชมเราจะเห็นเหมือนภาพที่ฉายบนจอขนาด สองร้อยสี่สิบ นิ้ว ในระยะ สิบ ฟุตเลยทีเดียวค่ะ คอนแทคเลนส์นี้นะคะ จะทำงานร่วมกับประสาทตาของเรา โดยทำการรับภาพที่ฉายออกมาจากแว่นตาสามมิติ โดยใช้เทคโนโลยีนาโนสเกลในการโฟกัสวัตถุร่วมกับแว่นตาสามมิติค่ะ การทำงานเมื่อใส่คอนแทคเลนส์นี้ จะแสดงข้อมูลต่างๆ และโฆษณาเข้าสู่สายตาของเราได้โดยตรงค่ะ นอกจากนี้คอนแทคเลนส์นี้จะทำงานโดยการ pair คู่กับสมาร์ทโฟน และเครื่องเล่นเกมส์แบบพกพา เพื่อรับชมภาพวิดีโอระยะประชิด หรือสามารถเลือกรับชมภาพจากฉากโปร่งแสงบนเทคโนโลยี Augmented Reality ที่จะคำนวณและแจ้งข้อมูลต่างๆให้เราทราบ และเลนส์นี้ไม่ต้องการแหล่งพลังงานใดๆ ดังนั้นสามารถใส่คอนแทคเลนส์นี้ได้ตามปกติเลยค่ะ ทางบริษัทที่ผลิตได้พัฒนาคอนแทคเลนส์ไฮเทคนี้ขึ้น เพื่อให้ทหารอเมริกันใช้สำหรับแจ้งข้อมูลการรบให้ทราบส่งถึงดวงตาทหารแต่ละนายโดยตรงเลยค่ะ ลองจินตนาการดูค่ะว่า คุณใส่คอนแทคเลนส์ตามปกติแล้ว สามารถรับชมรายการโทรทัศน์ ระบบสามมิติที่มีขนาดใหญ่ถึง สองร้อยสี่สิบ นิ้ว ในระยะ สิบ ฟุตได้ และจำลองโลกเสมือนเช่นเดียวกับแว่นเบจิต้า ที่วัดขีดพลังในการ์ตูนดราก้อนบอลให้ดวงตาคุณอ่านค่า Augmented Reality เพื่อสแกนข้อมูลต่างๆได้ทั่วโลก นอกจากนี้ยังมั่นใจได้ว่า คอนแทคเลนส์ที่บริษัทนี้จะไม่ทำอันตรายต่อสุขภาพตาของคุณ เพราะบริษัทนี้ทำงานให้กับหน่วยงานทางทหารของอเมริกาค่ะ เจ้า คอนแท็คแลนส์ คู่นี้สามารถอ่านค่าแปลงสัญญาณจากหน้าจอสามมิติให้สายตาของเรามองภาพสามมิติได้โดยตรงผ่านแว่นตาบางๆ งานนี้เป็นแนวคิดที่เป็นไปได้จริงๆค่ะ ของบริษัทในอเมริกา ซึ่งความคิดนี้ไม่ใช่แค่ความฝันเท่านั้น หรือในนิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป เพราะจะมีการผลิตเพื่อจำหน่ายในต้นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าเมื่อถึงเวลาที่เจ้า คอนแท็คแลนส์ไฮเทค นี้วางจำหน่ายในท้องตลาดแล้ว จะใช้ได้อย่างที่บรรยายมาหรือเปล่า และเป็นที่นิยมหรือไม่ค่ะ